นี่ละทั้งขางอะใต้
ซื้อมองมาใหม่
บ่ทันได้ไล่อยู่มันเข้าล่ะ
มองเก่าเสี้ยนได้ปลาตะเพียน
ตอด
เฮ็ด
อุ้ยบักนี่ติ กากหลายๆติบักนี่ดะ
ห้องก็กลางไปได้นี่พี่น้องบ่ในไรหยังเลย
บือ
เนี่ยทั้งหลังนี่ นี่ทั้งหลังนี่แม่นบ่ บ่แม่นบ่
พูนปลายๆผมมองไม่ อยากได้ปลานิ่นนะ
อยากกินปลาว่าซั่น โอ้เก่าเสี้ยน
หอมรวมอยู่บ่นี่
น่าจะเอาถุงลงไปแหม
เออ
คือสิโทษยางมา
ความอดทน ความอดทนขันมันถือดีกว่าบ่ได้ย่าง
พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ตัดหญ้ากับผู้นี้แม่นบ่ โอ้ผู้หาปลากับผู้นี้ล่ะ
พ่วมพอดีเก้าเสี้ยน10เสี้ยน
ยังดอกปลานี่มันแล่นอยู่เดียว
ปลาตะเพียนมันแดนไว้แดนมันถึกมองก่อน
เฮ้ยให้มันไปซะ ปูนทั้งหน้าเจ้าก็มี
รุดอีกนะ
เออเอาละให้มันรุดไปเนี่ย <laughs> ว่าหน้าดีใจด้วยครับมันรุด <laughs> เขามันติดว่าหน้ากระเสาได้จักหน่อย
โมเมนต์เนาะ ไปไหนโมเมนต์เนาะ
พี่อยู่พี่ ซื้อหันละ
พูดเอา
มันโตใหญ่มันแห้ง ย่านแต่มันติด
ออกแล้วบ่
เฮ็ดซีดี
ตำลง ปานนี้เนี่ย ออกนะ ไปเลย
ติดได้รูดได้
ตั้งแต่จังสิ
<laughs> มันแห้งแล้วมันขาดออกไปเรื่อยนะ พุ่น ดินบักอย่างไงเลยอยู่พุ่น
ปรุงไปทำ
ติดอะรุดติดอะรุดพี่น้อง
โอ้ ซื้อหม้อมาใหม่เลย
ลุกอีกครับมือนี้ ซื้อหม้อ อู้แห้ง
แต่เสียเนาะวันอาทิตย์จัง อันตัดถามมันเอาใหม่เพิ่นตะกี้น้องเพิ่นใจขอซื่อๆมาดิหัวดีเว้ยเพิ่น
ยกให้เบิ่งเนี่ย
นี่
เฮ้ยจับเขามือแล้ว
โด ซ้ำหน้าคนเลย
เดี๋ยวก็เอียว คือแล้ว
สุดยอด
ถ่ายคลิปอีก
เผาอยู่คู่สาเลย
เอามองเหี่ยวเห็ดเลย
พร้อมกิน
เอามองเหี่ยวเห็ด
เผาก็เผาบ่แม่นเปี้ยงเด้อดำ